ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีมิถุนนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็มาส่องมาดูได้ค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้ค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าคนที่อยู่กับคุณในช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรวดเร็วอะค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าเราก็อย่าวางใจเกินไปนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ไปแบบรวดเร็วเนี่ย ในช่วงแบบกลางๆเนี่ย มันก็อาจจะมีแผ่วลงไปบ้างนะคะ อาจจะเป็นการที่แบบว่าเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย อยากให้ชะลอลงไปค่ะ ไม่อยากให้เร่งรีบเกินไปเนาะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วก็มีไพ่9ดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอค่ะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ หรือว่าคุณมีความเครียดกับเรื่องรอบตัวค่ะ เรื่องของการงานการเงินอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่มีความเครียดเรื่องของการงานการเงินค่ะ แล้วเอามาลงที่คุณก็ได้นะ นะ หรือว่าใครสักคนนึงเจอคนที่แบบขี้หึง มากๆเลยหนักๆนะคะ แล้วก็แบบว่า มาชอบตามคุณอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่2เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ขาดก็ได้นะ ก็คือพยายามจะตัดแล้ว แต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้สึกเครียดค่ะ หรือว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คนเก่าๆกลับมาค่ะกลับมาในช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าใครที่ยังคงรอคอยคนเก่าค่ะ ก็มีโอกาสมากๆเลยค่ะ ที่เขาจะกลับมาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ถามว่ากลับมาแล้วมันจะชัดเจนหรือยังกวางคิดว่ายังไม่ได้ชัดเจนเนาะ กลับมาก็ได้กับพูดคุย หรือว่าเขากลับมาเพื่อเซฮายอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Hermit ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันย์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีอายุ ต่างจากคุณมากๆเลยค่ะ ก็คือ 5 ปีถึง 10 ปีเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยช่องว่างระหว่างวัยทำให้คุณ2คนเนี่ยคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้นะคะ นะ หรือว่าเขาคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ introvert มากๆ ชอบเก็บตัวนะคะ เวลามีปัญหานะคะ ก็มักจะอยู่คนเดียวค่ะ นะ หรือว่าบางทีเราอยากที่จะปรึกษาใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาก็ไม่ค่อยได้อยู่ตรงนั้นให้เราปรึกษาสักเท่าไหร่นะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่7ถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ใครที่แบบไม่ชัดเจนมานานนะ หรือว่ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ก็ต้องดูดีๆก่อนค่ะ เพราะว่าไม่แน่อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราเป็นตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะ หรือบางทีนะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆเนอะ มันมีไพ่อัศวินถือไม้แล้วก็อัศวินถือดาบเข้ามา คุณมีเสน่ห์มากๆ ก็อาจจะมีคนเข้ามาหลายคนนะคะ แล้วก็ประมาณว่า เลือกไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะ มาดูต่อค่ะ เป็นไพ่1ดาบนะคะ 1ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เนอะ พยายามที่จะตัดสายสัมพันธ์เก่าๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือพยายามที่จะไม่คิดเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจ ที่ทำให้รู้สึกแบบ เครียดแบบนี้ค่ะ พยายามตัดออกไปนะ บางคนก็ตัดได้ บางคนก็ตัดไม่ได้ เพราะว่ามีไพ่2เหรียญอยู่ไงคะ2เหรียญนี่เห็นไหม มันเป็นไพ่ที่วนไปวนมาเห็นไหมคะ เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ มักจะวนเวียนอยู่ในชีวิตค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของความคิดก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเข้ามาแบบตัวเป็นๆเลย เข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตเราแบบนี้นะคะ นะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่5เหรียญนะคะ บางคนเนี่ยที่มาวนเวียนนะคะ หรือว่าเรายังตัดเขาไม่ขาดเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของเงินทองก็ได้นะคะ เขาอาจจะยืมเงินของคุณไป หรือว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ที่คุณคบกัน แล้วก็มีเรื่องของธุรกิจเข้ามานะคะ ทำให้ไม่สามารถตัดขาดได้ บางคนนี่มีถึงขั้นแบบเกลียดขี้หน้าไปแล้วนะ คือเกลียดขี้หน้าไอ้นั่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังคงตัดไม่ได้ เพราะว่ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หรือว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราเนี่ยต้องวิ่งตามใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ พยายามที่จะให้เขาหันมาสนใจเราอะไรอย่างเงี้ย กวางคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ในช่วงแรกอ่ะ เขาให้ความสนใจกับคุณมากเลย ทุ่มเทให้กับคุณมากๆเลยนะคะ พยายามมาง้อ พยายามมาจีบคุณนะคะ แต่พอหลังๆอ่ะ มันเปลี่ยนไปค่ะ กลายเป็นคุณเนี่ยต้องพยายามเข้าหาเขา นะ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ มันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่เสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมคะ นะ แล้วไม่รู้จะรีบลุกเข้ามาหาทำไมเนาะ <laughs> เข้ามาในชีวิตเราทำไมนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วทิ้งรอยแผลกันแบบนี้นะ มาดูต่อค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะ กวางคิดว่าจุดยืนของคุณสองคนเนี่ยอาจจะ ไม่ใช่เส้นทางเดียวกันค่ะ ตัวคุณนั้นอาจจะอยากที่จะ คบกับคนนึงเนี่ยยาวๆนานๆถึงขนาดว่าเป็นครอบครัวเลยนะคะนะหรือว่าตัวเราเนี่ยอยากจะไปรู้จักครอบครัวเขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเขาคนนี้ ไม่ได้มีจุดยืนเหมือนเรา เขาแบบต้องการคบไปก่อนคุยไปก่อนอย่าเร่งอย่าอะไรแบบนี้นะคะเขาอาจจะไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวครอบครัวของเขาให้เราได้รู้จักเลยก็ได้นะคะไม่เคยเปิดเผยโลกของเขาให้เรารู้จักเลยนะคะหรือมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้นะ นะเห็นไหมไพ่10ถ้วยแล้วก็ไพ่5เหรียญนะแล้วก็ไพ่7ถ้วยเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของแล้วเราก็พยายามที่จะตัดจากเขาแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังคงรั้งให้เราอยู่ในชีวิตเขาแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะมาดูกันใบสุดท้ายเห็นไหมไพ่4เหรียญค่ะเขาคนนั้นยังคงรั้งเราไว้ค่ะพยายามดึงฉุดกระชากลากถูนะคะพยายามกอดเราไว้นะในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่เคลียร์มันไม่คลีนเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็โสดเขาก็โสดแต่ว่าตัวเขาเนี่ยยังอยากที่จะ เป็นโสดอยู่อะแต่ว่ายังต้องการความรักอยู่ ยังไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังแบบเป็น long term แต่ซึ่งเราอะมันไม่ใช่ไงเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันดูเป็นจิตจลักษณะไม่ใช่แบบลอยไปลอยมาอะไรแบบนี้นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะใครที่มีสถานการณ์มีความรักแบบนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ในช่วงเดือนครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะมันจะมีทางชัดเจนขึ้นไหมนะคะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะตามด้วย3ไม้ค่ะแล้วก็ Judgment ค่ะ แล้วก็ High Priest ค่ะแล้วก็ตามด้วย10เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะกวางมองว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังอะค่ะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะ นะยังมีความขมุกขมัวนะคะมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์แล้วด้วยค่ะว่าตัวเราเนี่ยจะเศร้ามากๆเลยนะคะถ้ารู้สึกว่าเราเศร้ามากๆเราอาจจะต้อง move on แล้วนะ หรือว่า กลับมาทำตัวให้สดใสร่าเริงนะคะไม่งั้นน่ะมันจะแบบดิ่งลงนะคะ จริงๆแล้วว่าในครึ่งเดือนหลังเนี่ยค่ะกวางเป็นห่วงในเรื่องของอารมณ์ค่ะอยากให้มาโฟกัสหน่อยค่ะเพราะว่ามีไพ่ทั้ง High Priest นะคะแล้วก็มีทั้ง The Moon ค่ะมันเป็นภาวะซึมเศร้าได้เลยนะ ดังนั้นนะคะถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแบบนี้เราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือนะคะนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของแล้วมีอะไรแบบนี้แล้วค่ะกวางคิดว่ามีโอกาสที่จะห่างกันออกไปนะ มีโอกาสที่จะห่างกันออกไปค่ะเขาก็ยังคงเลือกครอบครัวเขาอยู่นะคะตัวเราก็ยังคงเป็นรองยังคงเป็นคนในเงาอยู่นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่เขาก็โสดเราก็โสดนะคะตัวเราก็ยังคงเป็นคนที่อยู่ในเงาอยู่ค่ะ เขายังไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเรามากมายสักเท่าไหร่นะคะ นะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ไหวอะค่ะก็อาจจะต้องแบบสละเรือเนอะสละเรือแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะส่วนความรักของคนมีคู่นะคะ กวางคิดว่าช่วงนี้ยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก นะคะ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องแบบ รอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาคุยหรืออาจจะรอให้ไปถึงเดือนกุมภาก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยนะ แต่ว่าสถานะมันก็ยังคงเป็นคู่กันอยู่นะคะแต่ความรู้สึกมันอาจจะมีห่างๆแหละ ความรู้สึกคำว่ารักหรืออะไรมันอาจจะมีห่างๆอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงไปด้วยกันได้นะคะ ไม่ถึงขนาดว่าต้องตัดกันเลิกกันอะไรแบบนี้ไม่ถึงขนาดนั้นเนอะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ มีไพ่ Magician นะคะ Queen of Cups ค่ะ แล้วก็Page of Cups King of Wands ค่ะ ตามด้วย Knight of Pentacles ค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่คนหมดเลยนะ <laughs> ขึ้นมาเป็นไพ่คนหมดเลยค่ะแต่กวางอยากจะบอกเลยค่ะว่าคนคนนี้นะคะเขามีใจให้คุณจริงๆค่ะ มีความรักให้คุณจริงๆนะ มีความสนอกสนใจให้คุณจริงๆ แต่ว่า นี่มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ คุณอาจจะไปเจอบางคนที่เขาสนใจคุณแค่ในช่วงแรก นะคะ แล้วในช่วงหลังเนี่ยมีความปล่อยปละละเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังคงชื่นชมคุณอยู่นะ ยังคงรักคุณอยู่นะ แต่ด้วยความอาจจะเป็นนิสัยของเขาก็ได้นะ ที่เขาเป็นแบบนั้นนะคะนะ แต่กวางก็คิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงไปได้อยู่นะ แล้วเขาก็ ชื่นชมคุณนะคะ แอดไมล์คุณมากๆเลยนะคะ ในไพ่ที่มันขึ้นมานะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของเขานะคะ กวางขอไพ่ข้อความนิดนึงค่ะ ว่ามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะปล่อยให้อีโก้เนี่ยมันนำทางได้นานแค่ไหนนะคะ เพราะเขาเริ่มแพ้ใจตัวเองค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเลือกคุณนะคะ และเขาต้องการคุณมากนะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยกวางบอกเลยนะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเลือกคุณใช่ไหมคะ ให้เขาทำค่ะ ให้เขาทำ ให้เขาแบบว่าทำให้เราเห็นน่ะ ไม่ใช่แบบว่าช่วงแรกเดี๋ยวมา ช่วงแรกแบบว่าอยากจะจีบก็จีบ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 นะ อยากเข้ามาในชีวิตก็เข้าพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทให้ได้เลย แต่พอเวลาที่เราต้องการเขา เขากลับไม่มีบทบาทไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลยแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยมันเป็นแค่ลมปากพูดมากกว่าที่แบบเลือกเรา เลือกแล้วทำไงอ่ะ เลือกแล้วก็ต้องแสดงออกให้เราเห็นสิว่าเขารักเราจริงๆ เขาเลือกเราจริงๆ แบบนี้เนาะ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ารู้ไหมว่าตอนที่คุณไม่งองแงน่ารักมากๆเลย นี่ก็คือเรื่องราวของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย